อันนี้วงจร เช็คเฟส มอเตอร์ inverter นะ มันจะมี V U Y เหมือนกันนะ มี led กับขั้ว led กับขั้ว R drop ไฟ นี่ฮะ เราใส่หลอดด้านนี้ นี่ให้มันสลับกันนะสลับกันแล้วมาต่อมอเตอร์แบบนี้ นี่เราลองหมุนดูมันก็จะเช็คได้ว่าทำงานได้ มีไฟกระพริบ นี่เราหมุนเฉยๆนะ หมุนไปหมุนกลับ เดี๋ยวถ้าเสียบไฟพอตัวนี้หมุนก็จะสว่างอันนี้ อันนี้เราทดลองว่าเออมอเตอร์ทำงานได้จริง แล้วก็วงจรเราก็ทำงานได้